เอาแล้วนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้วในวันนี้เนี่ยคุณก็อยู่กับผม palmmyz คนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้ ผมก็จะมาทำ Q and A ที่ทิ้งไว้ตั้งแต่ร้อยล้านชาติที่แล้วสำหรับคนไหนที่ไม่ได้ขึ้นมานอกจอเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าบางคำถามเนี่ยมันอาจจะแบบไร้สารงไร้สาระนิดนึง ผมก็จะพยายามตัดนะครับนะ แล้วก็อาจจะมีบางคำถามที่มัน เอออย่างนั้นแหละ แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็ไปเริ่มกันที่คำถามแรกกันดีกว่า
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
แฮชแท็ก palmmyz ยินดีด้วยเออพี่ขอถามอย่างหนึ่งดิพี่ไดโนเสาร์เจ้าพิภพสองดูได้ที่ไหนหรอกตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าครับไปหาได้ในเว็บเถื่อนเลยครับคนต่อมาฟลายเยอร์ไอไรโจพัน sub แล้วโฆษณาช่องหน่อยนะอาอาอาติดตามตั้งแต่สองพันสิบแปดแฮชแท็ก palmmyz ได้เลยครับเดี๋ยวทำให้ถ่ายคลิปคนต่อมา The World of Dinosaur แฮชแท็ก palmmyz รายการ stop motion ได้แรงบันดาลใจมาจากใครได้แรงบันดาลใจมาจากคนหล่อที่มีชื่อว่า palmmyz ครับคนต่อมาแฮชแท็ก palmmyz ปั๊มรับเปล่าครับใช่ครับผมปั๊มปั๊มห้าพันเลยซาซิมิคุงแฮชแท็ก palmmyz ท่านดอง Dinfusion ไว้ใช่ไหมฮะใช่ครับดองจนเน่าเลยตอนนี้ชอบไดโนเสาร์ตั้งแต่ตอนไหนฮะตั้งแต่ผมยังคลานอยู่เลยครับเดี๋ยวผมจะเล่าแบบละเอียดอีกทีหนึ่งคนต่อมาหน้าส้นรีนใครคือแรงบันดาลใจในการทำยูทูบก็มีหลายคนอยู่นะครับแต่คนที่เด่นที่สุดก็คงจะเป็น นั่นแหละแฮชแท็ก palmmyz นี่คือช่องเก่า palmmyz นะครับ What the คนต่อมา Not เค เอฟ ซี เฮ้ยไม่ใช่แฮชแท็ก palmmyz พี่จะสปอยหนัง Primeval อีกไหมครับสปอยอยู่แล้วครับรอติดตามชมได้เลยคนต่อมาแฮชแท็ก palmmyz พี่ร้องเพลงได้ไหมฮะได้อยู่แล้วครับ
โซโนจิโนซาดาเม โจโจ
กันสองแปดหนึ่งแฮชแท็ก palmmyz พี่ชอบไดโนเสาร์ตัวไหนมากที่สุดอืมทำไมไม่บอกว่าชอบกี่ตัวว่าจะถ้าบอกว่าชอบสามตัวผมก็จะบอกสามตัวแต่ว่าชอบหนึ่งตัวผมก็จะบอกหนึ่งตัวนั่นแหละแล้วนี่มัน อืมแล้วเจ๊บอกกี่ตัวเนี่ยอ่ะบอกสามตัวเลยแล้วกันนะที่ผมชอบที่สุดก็จะมีทีเร็กสไปโนไดโนนิคัสแฮชแท็ก palmmyz เปิดกล้องตอนใหญ่ครับอะไรคือตอนใหญ่วะเนี่ยคนต่อมาสไปโนซอรัสเร็กไดโนเสาร์ตัวโปรดของพี่คือตังอะไรฮะของผมสไปโนซอรัสกับทีเร็กอันนี้คือให้บอกสองตัวใช่ไหมอ่าถ้างั้นผมก็จะบอกสไปโนซอรัสกับทีเร็กเหมือนกันนั่นแหละครับ <laughs> คนต่อมาแฮชแท็ก palmmyz พี่ชอบไดโนเสาร์ตัวไหนมากที่สุดบอกไปแล้วไงทีเร็กแฮชแท็ก palmmyz พี่คิดยังยังงอถึงมาทำยูทูบครับแล้วถ้าได้เงินสักหมื่นหนึ่งแล้วจะเอาไปทำอะไรเป็นอันดับแรกผมก็จะเอาเงินเนี่ยไปเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็รออีกหมื่นหนึ่งแล้วก็หมื่นหนึ่งนั้นเนี่ยมารวมกับหมื่นหนึ่งเก่า หลังจากนั้นผมก็จะไปซื้อคอมพิวเตอร์เออเนี่ยเอามา cast ARK แฮชแท็ก palmmyz พี่คิดว่าพี่ติดโจโจ้กี่เปอร์เซ็นต์
วาลี
คนต่อมากิงร่อมโรโก เนี่ยทำไมถึงชอบบรรพชีวินครับก็มันน่าสนใจดีนะครับแล้วก็เป็นแบบอ่าผมชอบไดโนเสาร์อยู่แล้วไงแล้วก็ มันเป็นมันมันมันก็ชอบไปเออคือไม่ปัญหามั้งผมชอบเนี่ยคนต่อมาโอ้โหคนนี้นี่มาเป็นพืชเลยให้แท็ก palmmyz เพื่อเพิ่มความหลากหลายเราได้แก้ไขตัวเลือกไดโนเสาร์ใหม่แล้วนะคะนะคะพี่เพื่อเพิ่มเพิ่มความน่าตื่นเต้นด้วยเลยนะอยากให้ทำคลิปเกมคำถามเกี่ยวกับไดโนเสาร์แบบว่าถามตัวเองแล้วก็ถามคนดูไปด้วยเช่นคำถามที่หนึ่งคุณจะขี่ไดโนเสาร์ตัวไหนไปโรงเรียนกอไก่ยูทาแรปเตอร์กอไก่อวาเซราทอปคอควายซูโคมิมัสงองูไดอะโบลเซราทอปตอบได้แค่ตามตัวอย่างห้ามตอบนอกเหนือตัวเลือกตัวเยื่อโอ้ยลิ้นบ้านยกเว้นตอบคำถามตามตัวเลือกและแถมคำตอบนอกเหนือตัวเลือกแบบนี้ไม่เป็นไรตัวอย่างกอไก่อวาเซราทอปแต่ถ้าเอานอกตัวเลือกเช่นอยากขี่ไทรเซราทอปไปโรงเรียนมากกว่าถ้าตอบแบบไม่มีปัญหาอ่าถ้าถ้าจะให้ผมตอบนะผมก็จะตอบยูท่าแรปเตอร์นะครับนะเวลาตื่นสายเนี่ยจะได้ขี่ไปโรงเรียนทันคุณอยากกินเนื้อไดโนเสาร์ตัวไหนกอไก่สเตโกซอรัสกอไก่ดิโปลโดคัสกอควายแกโนโซรัสงองูกิแกโนโตซอรัสคำตอบของผมก็คือกิแกโนโตซอรัสนั่นเองครับน่าอร่อยดูแล้วคำตอบที่ตอบถ้าคุณตายแล้วคุณจะเลือกไปเกิดใหม่เป็นไดโนเสาร์ตัวไหนกอไก่เพกิเรโนซอรัสกอไก่เคนโทรซอรัสคอควายยูไทแรนัสงองูเมกาโลซอรัสผมก็จะขอเลือกไปเกิดเป็นยูไทแรนัสแล้วกันนะครับขนเยอะน่ารักน่ากอดคำถามที่สี่ไดโนเสาร์ขนาดเล็กถึงขนาดกลางตัวไหนที่คุณอยากจะได้พวกมันมาเป็นสัตว์เลี้ยงแทนหมาและแมวกอไก่พิสตาโกซอรัสกอไก่โอโดรโดรเมียส
คอควาย
ออสโตรแรปเตอร์
งองู
ไดโลโฟซอรัสคำตอบของผมก็คือดิโลนะครับนะดิโลดิโลโฟซอรัสคำถามที่ห้าถ้าคุณสามารถทำให้ไดโนเสาร์สายพันธุ์เดียวไม่ต้องสูญพันธุ์ได้คุณจะช่วยไดโนเสาร์พันธุ์ไหนไก่โคริโทซอรัสขอไข่เซราโทซอรัสคอควายสติกิโมลองงูบาริโอนิกคำตอบของผมก็คือบาริโอนิกแล้วกันนะครับจะได้เอาไปฟัดกับจระเข้คนต่อมาปรีชาทีเอชเออคุณคุณนะปรีชานี่แฮชแท็ก
ก็
palmmyz พี่อายุเท่าไหร่ครับผมอายุสิบสี่แล้วครับกำลังจะสิบห้าแล้วรู้สึกแก่ดีเลยเวนอมดับเบิลเอสแฮชแท็ก palmmyz พี่อายุเท่าไหร่
ผม
อายุสิบสี่ไงบอกไปแล้วเมื่อกี้พี่ดูไม่ไหมถ้าดูชอบเรื่องอะไรดูเยอะเลยครับก็มีกิเมตรุโนะใหญ่บะยูยูฮาคุโชแล้วก็ไอเกี่ยวเงินไอเกี่ยวเงินแล้วก็
ไดโนมาสเตอร์
ไดโนคิงมีอะไรอีกว่าวันปีทูปีทรีปีไม่ใช่แล้วแค่นี้แหละเดี๋ยวมันจะเกินลูฟี่เอฟเอฟแฮชแท็ก palmmyz พี่คิดยังไงกับระบบสังคมที่ไม่ค่อยเปิดกว้างการแสดงความคิดเห็นในมุมมองของคนที่มีวุฒิภาวะต่ำหรือน้อยกว่าหรือการที่เด็กแสดงความคิดเห็น สั้นๆนะครับ อิชิกะมาซากิแฮชแท็ก palmmyz พี่อยู่จังหวัดอะไรครับอยู่จังหวัดนครศรีธรรมชาติครับกิติศักดิ์ไกรบุตรแฮชแท็ก palmmyz ชอบกินอะไรครับช็อกโกแลตครับนอยดึกไหมครับโคตรดึกเลยครับพี่อยู่จังหวัดอะไรนครศรีธรรมชาติครับพี่ชอบพูดไหมครับไม่ได้ด่านะเออเออคืออะไรนะพูดพูดไหมหรือพูดกับไมค์คืออันนี้ข้อนี้งงถ้าถามว่าผมชอบพูดไหมเนี่ยผมก็ชอบพูดนะครับนะพูดมากเลยคนต่อมามาสเตอร์แฮชแท็ก palmmyz Q and A พี่อายุเท่าไหร่ครับสิบสี่ครับพี่อยากทำ YouTube ต่อไหมครับอยากทำอยู่แล้วครับบอลหล่อพี่ทำคลิปสนุกมากกกกก
ครับขอบคุณ มากครับผม
palmmyz แฮชแท็กเดี๋ยวเอ้ย อย่างนี้ก็ได้แล้ววะท่านชอบไดโนเสาร์เพราะอะไรชอบตอนไหนก็มันเป็นความชอบมาตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะครับนะคือตอนนั้นเนี่ยอาผมซื้อแผ่นซีดี Walking with Beast มาให้แล้วผมก็ดูจนขี้แตกขี้แตนเลยนี่รองทำไมถึงอยากทำ YouTube เพราะว่าผมอยากทำนะครับนะเหงาด้วยประเด็นเลยสามชอบไดโนเสาร์ชนิดไหนมากที่สุดอ่าถ้าบอกว่าหนึ่งตัวเนี่ยผมก็จะบอกทีเร็กถ้าบอกสองตัวผมก็จะบอกทีเร็กกับตราไพโนถ้าบอกสามตัวผมก็จะบอกทีเร็กตราไพโนแล้วก็ไดโนนิกัสนานาออนไลน์ให้ได้ palmmyz ทำไมพี่รับขึ้นเรียวจังพี่อายุเท่าไหร่อ่ะทำไม sub หนูถึงน้อยถ้าบอกว่าถ้าทำไม sub ถึงน้อยเนี่ยแล้วก็ ผมก็จะบอกให้ตอนนี้เลยนะกันครับประเด็นแรกเลยคือหนูมันเป็นสัตว์แล้วมันก็ทำ YouTube ไม่ได้ sub มันก็เลยไม่ขึ้นอย่างที่สองเลยก็คือแมวเนี่ยมันมากวนหนูไม่ให้ทำคลิป เอฟ ซี นะ <laughs> นี่มาตอบ Q and A หรือมากวน teen คนดูวะเนี่ยก็กนอฟสิทธิ์ เค เอฟ ซี พี่ครับอย่าลืมไปอ่านคอมเมนต์ครับที่พี่บอกไดโนเสาร์ที่ชอบให้แท็ก palmmyz เออกับลืมเลยว่ะเดี๋ยวท้ายคลิปแล้วกันให้แท็ก palmmyz ถ้าหนึ่งแสน sub แล้วพี่จะทำอะไรหรอหมื่น sub ไวๆนะแล้วก็ตายยิ้มผมก็จะทำคลิปต่อไปนั่นแหละครับให้แท็ก palmmyz ทำไมเสียงคุณเด๋อจังครับก็เรียกว่าเสียงดอไว้ไอ้หน้าคนต่อมาอ๋อคนนี้ก็ยาวไม่แพ้กันเลยผมต้องยอมรับเลยว่าช่องของคุณพัฒนาและก้าวไกลได้เร็วกว่าผมผมอีกของผมทำเกือบได้สามปีได้แค่สองพันสี่ร้อยตั้งกว่าไว้ผมเชื่อว่าช่องคุณจะต้องแซงและก้าวหน้ากว่าผมได้แน่ๆครับขอแสดงความยินดีด้วยครับเริ่มตามให้เด็ก palmmyz คุณภูมิใจมากแค่ไหนที่ช่องคุณมาถึงจุดนี้ได้เร็วขนาดนี้ภูมิใจโคตรๆเลยครับที่จะทำคลิปรีวิวของสะสมไหมครับเออ น่าสนใจโอเคงั้นก็จัดไป ชุบปะเอ ว้าวสวัสดีทุกคนนะครับอ่าอันนี้ก็มือผมเองกับถุงมือที่มันขาดจริงๆหมดแล้วนะครับนะก็ไม่ได้ใช้นานก็มันก็ขาดเป็นธรรมดานั่นแหละพี่น้องแล้วไอ้นี่ก็ดังขาดปิดโอเคปิดก่อนแล้วนี่เนี่ยจะมารีวิวนะครับนะของตามที่มีคนหนึ่งได้ request เข้ามาใน Q and A ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับนะเรามาเริ่มจากอันแรกเลยดีกว่า ตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้ก็มี ไอรอนแมนนอนซีเมงอยู่นะนะก็จะมีฟอสซิลไดโนเสาร์ตรงนี้ แล้วก็สเตโกซอรัสนอนตายอยู่อันนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ตัวใสๆนะนะมันก็เอาไว้ทำอะไรไม่รู้แต่เวลากลางคืนเนี่ยมันจะเรืองแสงได้ด้วย อันนี้ก็เป็นนุ่งหานะครับนะจุดต่อไปก็คือตรงนี้เลยนะครับเป็นอุปกรณ์ทำงานที่ตูด ตุ้มอันนี้ก็เป็นอ่าหนังสือการ์ตูนไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเรียกหนังสือได้หรือเปล่าเรียกว่าแฟ้ม นะครับนะจุดต่อไปนะครับนี่คือ จุดที่ผมเอาไว้สะสมของกุ๊กกิ๊กทั้งหลายเช่นแผ่นซีดีแล้วก็อินโดที่ว่าดุบละเนเมเตอร์ส่งมาให้นะครับนะก็หล่อเท่มากๆเลยเอามาตั้งนี่แหละอันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงของผมนะครับมาดูชัดๆเลย นะน้อง นี่คือสัตว์เลี้ยงของผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูนะครับนะมันไม่กัดหรอกครับท่านผู้ชมบอกเลยไงทุกคนมันมันไม่กัดเห็นไหม เห็น เออเนี่ยจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มมันไม่กัดเนี่ยบอกเลยนะ เออเพราะว่ามันเป็นแค่โมเดล <laughs> มันจะกัดได้ยังไงโมเดลเออผมไม่อยากจะเลี้ยงตัวจริงไงคือเคยเลี้ยงไปรอบหนึ่งแล้วแล้วมันก็ อะไรอ่ะมันโดนอะไรสักอย่างนี่แหละหนีบจนขาขาดยายผมก็เลยบอกว่าให้เอามันไปปล่อยนะเพราะว่าสงสารจริงๆนะมันขาขาดแล้วมัน ใช้ชีวิตอยู่มันก็ลำบากอะผมก็ไม่อยากจะปล่อยเหมือนกันแต่ว่าสวนหลังบ้านผมอะมันมันอุดมสมบูรณ์ไงเออก็อาจจะมีอาหารให้มันเออก็ เป็น หมาที่กำลังนั่งพิงกองขยะเฮ้ยไม่ใช่นะมันหนังสือเรียนเรามาเริ่มรีวิวกันทีละตัวเลยดีกว่าอันนี้ก็คือพาราซอโรโลไฟที่มันพิการแล้วก็โดนเอาไปทำเป็นเกาะเหล็กเอออันนี้ก็เรกจากอุลตร้าแมนผมเรียกมันว่าข้าวโพดแล้วกันเออดูดูตัวมันเหมือนข้าวโพดมากอันนี้ก็เป็นทีเร็กที่โดนระยำตำบอลอยู่กับผมมาประมาณห้าหกปีแล้วนานมากอันนี้ก็น้องคาโน่ที่ เพิ่งได้มาประมาณ สองสาม ปีที่แล้วอันนี้ก็โงกุลอยู่มาประมาณห้าปีเช่นกันคือผมไม่ค่อยชอบสะสมอะไรไงแต่ก็อยากเอามันมาประดับเฉยๆเก็บมาจากสิ่งของเล่นข้างหลังก็เป็นอเวนเจอร์แล้วก็มีแมงมุม อันนี้แปซิฟิกริมแล้วก็ก็อดซิลล่าแล้วก็มีน้องเทอราโนดอนตรงนี้และตรงนี้ก็มีป้ายเขียนว่าจูราสสิกเวิลด์นี่ก็เป็นหุ่นยนต์กระป๋องกระแปงแล้วก็มีไอรอนแมนนู่นนี่นั่น คือตามจริงมันมีไดโนเสาร์ตัวเล็กด้วยนะฮะแต่มันหายไปแล้วช่างมันเถอะจุดต่อไปก็คือตรงนี้เลยนะเนี่ย เป็น เป็นหนังสือแล้วก็โมเดล นะครับนะตรงนี้ก็หนังสือแล้วก็ก็อดซิลล่าแล้วก็ ตัวแห้วอะไรไม่รู้ข้างล่างนี่ก็คือ สมุดวาดภาพของผมเองไม่ใช่ของใครทั้งนั้น นี่วาดภาพอินโดแรปเตอร์ขาดได้ด้วยเอออันนี้ก็เป็นเศษกระดาษที่เอาไว้วาดเล่นนะครับนะก็ตั้งแต่ผมฝึกวาดรูปแบบเอาจริงเอาจังนะครับนะ คือผมเนี่ยไม่ชอบเก็บโมเดลใช่ไหมแต่ผมเนี่ยชอบเก็บพวกแผ่นซีดีอะไรพวกนี้นะครับนะแล้วก็ เอามันมาแบบดูภาพอะไรประมาณนั้นก็จะเริ่มจาก Jurassic Park The Lost World Jurassic Park สาม Jurassic World แล้วก็ Fallen Kingdom อันนี้ก็ Pokemon Pirates of the Caribbean มหาสงครามพิภพวานร Harry Potter Harry Potter Harry Potter แล้วก็ Jurassic World Lego Zilla แล้วก็ Pacific Rim แล้วก็ ไอ ดี สี่ ไอ ดี โฟร์ เออก็ เป็น อะไรวะ แผ่นซีดี คอลเลกชันไดโนเสาร์นะครับนะก็ไม่มีอะไรมากอย่าไปยุ่งกับมัน ตรงนี้คือ Transformer ก็ไม่ไม่ค่อยได้เก็บอะไรมากเท่าไหร่อันนี้ก็ Dinosaur Island ที่ spoil ไปแล้วนะอันนี้ก็ Walking with Dinosaur แล้วก็ Godzilla มันกลับหัวกลับหาง แบบยุคเฮเซโตโฮอะไรไม่รู้ผมไม่ไม่ค่อยได้ตามข่าวนะอันนี้ก็อสูรร้ายไดโนเสาร์ที่มีคนให้ผมมานะแล้วก็ เฮ้ยอันนี้อันใหญ่เลยนะเออ อันเนี้ยเป็นอันที่ เก่าเก่าใช้ได้เลยมีอายุประมาณเกือบสิบปีอะเทอราโนวานะครับนะก็เพิ่งได้มาประมาณ ไม่ถึงสองอาทิตย์ <laughs> ไปสั่งออนไลน์มาที่มาก very good แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากละก็ส่วนมากของสะสมของผมเนี่ยจะเป็นพวก ดี วี ดี นะครับนะมันก็ อืมตามจริงมีเยอะกว่านี้แต่มันหายไปหมดแล้วโอเคแล้วของสะสมของผมมันก็ไม่มีอะไรมากกันนะครับไปที่คนต่อไปกันเลยดีกว่า
สามครอบครัวคุณได้ให้การสนับสนุนต่อช่องของคุณบ้างไหมครับก็สนับสนุนอยู่นะครับนะแล้วก็ทั้งทั้งแบบแต่ก็ไม่ได้สนับสนุนจนเกินเหตุนะครับนะบางทีผมก็ต้องแบบพยายามแบบพยายามแทบตายกว่าจะได้มาด้วยตัวเองก็ยังไงคนที่อยากจะทำคลิปเนี่ยก็ขอให้สู้ๆแล้วกันนะครับสี่ทำคลิปสนุกสนุกให้คนดูแล้วคนดูชื่นชอบกันคุณรู้สึกอย่างไรรู้สึกดีโคตรโคตรโคตรดีเลยครับดีแบบโคตรดีแบบบินได้เลยนะครับนะฉันจะพาถือลอยต่อมายศกรสุวรรณรัตน์แต่
คน ยศ
palmmyz ทำยูทูบมากี่ปีแล้วก็ถ้านับตั้งแต่คลิปแรกเลยก็ประมาณสามปีสองทำไมถึงมาทำสายนี้ก็มันคือแบบความชอบอะนะครับนะเออความชอบแล้วก็ความหล่อที่คนต่อมาแฮชแท็ก palmmyz ดีใจและภูมิใจไหมที่คนติดตามเยอะดีใจนะครับแล้วก็ภูมิใจ มากๆสองพยายามมากแค่ไหนกว่าจะมาถึงจุดนี้พยายามแบบวัวตายควายล้มเลยนะครับนะสามเคยท้อไหมก็เคยนะครับคือเวลาผมไปเข้าป่าเนี่ยผมก็จะเจอลูกท้อแล้วผมก็จะมากินทุยไม่ใช่นะซื่อๆนะแกก็ขึ้นมาครับผมขึ้นต่อมาแฮชแท็ก palmmyz คิวทับเอทำไมถึงชอบไดโนเสาร์ครับคือผมไม่ค่อยชอบไดโนเสาร์ครับนะครับนะผมชอบแต่ไดโนเสาร์หลวมนี่คนต่อมาแฮชแท็ก palmmyz พี่ชอบเล่นเกมอะไร ARK Survival ครับผมคนต่อมาแฮชแท็ก palmmyz เริ่มหัดวาดรูปยังไงต้องเป็นคนหล่อก่อนครับสองสไปโนซอริเดที่อยู่หลังจากสไปโนมีหรือเปล่าและมีชื่อว่าอะไรมีครับสไปโนซอริมันครับเออไม่ใช่แล้วก็มันไม่มีเลยนะฮะสไปโนเนี่ยมันก็คือสไปโนซอริเดที่วิวัฒนาการมาจนถึงขั้นสูงสุดแล้วก็ว่าได้นะครับนะคนสุดท้ายนะครับแฮชแท็ก palmmyz คิดว่าตัวเองมีระดับความหล่อเท่กี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับเข้าสู่ช่วงอันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ผมเคยจัดเอาไว้ตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาคมปีสองพันยี่สิบนะครับคืออันอันนั้นตอนนั้นก็มันเหงานะครับนะแล้วก็คนติดตามก็ไม่ค่อยมากด้วยแล้วทีนี้ผมก็เลยจะเล่นจัดกิจนะครับนะแล้วพอเล่นไปเล่นมาสรุปก็คือไม่ค่อยมีคนเล่นผมก็เลยดองมันไว้อย่างนั้นแหละดองจนเน่าเลยวิธีเล่นกิจกรรมในคลิปนี้เนี่ยก็คือให้คอมเมนต์สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ชอบเนี่ยแล้วก็ผมก็จะมาอ่านนะครับนะเออแค่นี้แหละโอเคเอาเป็นว่ายังไงตอนนี้เนี่ยเราก็มาอ่านเมนต์กันเลยดีกว่านะครับคนแรกนะครับไพรยศอรัสครับเจ๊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 ไดโนเสาร์กินเนื้อเซราโทซอรัสเพราะมีนอหรือมีเขาที่สวยและเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดกลางที่น่ารักดีด้วยเลยนะน่ารักมากเลยไดโนเสาร์กินพืชสเตโกซอรัสเพราะเท่แบบเรียบง่ายและมีหลังแหลมที่สวยงามสัตว์ปีกไอคิออปเทอริกเพราะเป็นสัตว์ปีกที่น่ารักและดมไม่มีพิษมีภัยละมั่งนะสัตว์น้ำเลโอโพโรดอนเพราะรูปร่างสมส่วนและเป็นตัวที่เท่มากไม่ได้คอยาวหรือหางยาวเกินไปสัตว์ยุคโบราณไดเมโทรดอนเพราะเป็นตัวแถวบ้านก็เลยน่ารักไป ไอไอตัวแถวบ้านนี่มันคุ้นๆนะครับเนี่ยเออไททันโนโมอาครับเพราะมันเท่ดีเออว่าแต่คลิปไททันโอโมอาเซโอโหนั่นไปไหนนะเออมันมันมันเซโอโหไหนวะเพราะว่าคลิปนั้นเนี่ยผมน่าจะไปอ่านข้อมูลผิดอะไรอย่างนี้แหละแล้วผมก็เลยตัดสินใจที่อย่าลบนะครับนะเออยูไทเรนัสครับเพราะมันเท่แล้วก็มีขนซึ่งมันคล้ายนกมากๆถ้าว่างก็ไปทำคลิปด้วยนะฮ่าฮ่าฮ่าเออ ใช่ใช่ท่าว่างนะครับนะคาคาโดนโตซอรัสครับชอบเพราะว่าฟันคมที่สุดในไดโนเสาร์กินเนื้อไทแรนโนซอรัสเร็กเพราะว่าโหดเอ้ยโหดเยี่ยมไม่ใช่และตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าชอบเพราะอะไรแต่ที่แน่ๆคือโหดคาคาโดนโตซอรัสเพราะฟันคมร่างกายกำยำเหมาะจะเป็นตัวร้ายดูเถื่อนๆบอดี้หน้าผมเหมือนโจรทรงโจรแต่ปล้นจริงนะครับพี่น้องสไปโนซอรัสเพราะเป็นไดโนเสาร์ที่เปลี่ยนรูปร่างในแต่ละปีดูน่าศึกษาผู้ยังโกเวเนเตอร์เพราะเป็นนักล่าไทยที่เก่งกาจนีโอเวเนเตอร์เพราะเป็นนักวิ่งที่เหมาะเป็นสายนักล่ายูไทแรนัสเพราะมีขนสวยที่ดูสง่างามดูเหมือนนักล่าที่ดูเก่งกาจไดโนเซอรัสเพราะยักษ์ใหญ่ที่โหดร้ายแต่ใจดีมีแขนใหญ่ๆในใจคิดว่าน่าจะกอดสบาดเอาซาซอรัสเดี๋ยวนะทำไมผมอ่านไม่ออกวะเนี่ยเหมือนไดโนเสาร์ไฮบริดกรงเล็บเหมือนนักล่าเท้าเหมือนซอโรพอดขนาดกลางกล้ามเหมือนเทอโรพอดตระกูลแรปเตอร์เบยเพียซอรัสเพราะชื่อมันเหมือนน้องผมดูเป็นไดโนเสาร์สง่างามต้นกรงเล็บโหดจิกาโนโตซอรัสเพราะใหญ่ดีแค่นี้เนี่ยนะใหญ่อะไรใหญ่หรอครับร่างกายใหญ่พุตตาบะซอรัสเพราะเป็นคนชอบประเทศญี่ปุ่นเห็นตัวนี้แล้วน่าสนใจไรโซดัสเพราะปลาโหดดูเถื่อนๆไฮโนซอรัสเพราะโมซาซอร์ที่ดูเหมือนราชาที่แท้จริงราซังนานรองโกบีเพราะจระเข้สุดเถื่อนขอโทษที่เขียนยาวเพราะชอบเยอะมากคนต่อมาไดโนเสาร์กินพืชอาราโมซอรัสเพราะอาศัยอยู่ร่วมยุคกับทีเร็กและอีกอย่างคือมันเป็นไดโนเสาร์ที่ถูกมองข้ามแล้วก็ถูกเข้าใจผิดว่ามันร่วมยุคกับทีเร็กคือบาจิโอซอรัสหรืออาปาโตซอรัสเป็นไดโนเสาร์ที่โคตรน่าสงสารเลยในหมู่ก็ยาวแต่ในหลายเกมก็ไม่ได้เอามันเข้ามาใส่ทั้งๆที่มันอยู่ร่วมยุคเดียวกับทีเร็กไดโนเสาร์ที่มีอยู่ทุกเกมเลยก็ว่าได้เลยนะขอโทษที่ว่ามันยาวนะครับพอดีว่าเริ่มจะปวดคอแล้วตอนนี้ไดโนเสาร์กินเนื้อบาริโอนิกเพราะสงสารไปเกมอะไรก็ถูกโซโคไมมัสกับสไปโนซอรัสแย่งบทไปหมดแถมยังกลายเป็นกระสอบทรายไอ้สองตัวนี้อีกน่าสงสารจังเลยนะครับ และอีกอย่างชอบชื่อฉายาว่ากรงเล็บหนักหรือ Heavy Claw สนาม Predator X เพราะรูปร่างและชื่อของมันนั้นล้วนๆเลยนะสัตว์ปีกเฮเซคอปเทอริกเพราะชอบฉายาปีศาจร้ายแห่งลุ่มแม่น้ำฮาเทสที่ทวีปยุโรปสัตว์ยุคโบราณเมกาลาเนียเพราะเราชอบดูตัวเงินตัวทองแถวบ้านกินอาหารเราก็เลยชอบเมกาลาเนียพิเศษยังไงล่ะเออแต่ทำไมข้อสุดท้ายนี่มันพิลึกกึกกืออย่างวะคนต่อมาสไปโนซอรัสอียิปเทียคัสครับไม่รู้เขียนถูกไหมเพราะมันเท่แค้วข้อน่ารักดีดิโปลโดคัสครับเพราะโดนแบล็คกิโอซอรัสกับเอสเปโตซอรัสแย่งบทไปเยอะมากยกเว้น Walking with Dinosaur นะครับชอบสไปโนซอรัสมากเลยครับเฮือชอบทีเร็กเพราะเป็นไดโนเสาร์ตัวแรกที่ผมรู้จักทุกครั้งที่ผมเห็นไดโนเสาร์ผมจะคิดถึงทีเร็กเป็นอันดับหนึ่งไม่รู้คนอื่นคิดยังไงแต่เวลาเห็นภาพของราชาไดโนเสาร์ตัวนี้ผมสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของมันที่ผมไม่เคยเห็นจากไดโนเสาร์ตัวอื่นมาก่อนไม่ว่าจะมีไดโนเสาร์กินเนื้อตัวไหนที่ใหญ่กว่าเก่งกว่าหรือเท่กว่าทีเร็กแต่ผมก็ยังรักมันไดโนเสาร์ตัวนี้ในความทรงจำไม่มีวันลืมเลือนและยังคงชอบไดโนเสาร์ตัวนี้จอมราชันผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลในฉายากิ้งก่ายักษ์จอมทรราชนี่มาเป็นบทร้อยกลองเลยนะครับพี่น้องโอเคก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับในวันนี้ก็มันก็ไม่มีอะไรมากนะนะแค่มาตอบคำถาม Q and A แล้วก็ไม่มีอะไรมากนั่นแหละเออโอเคอย่างสุดท้ายที่ผมจะมาทำในวันนี้เนี่ยก็คือการโปรโมทช่องนั่นเองครับจะมีช่องไหนที่ได้รับการโปรโมทบ้างเนี่ยก็ไปดูกันเลยสาม สองหนึ่ง กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่องคนหล่อนะครับชื่อว่า palmmyz นั่นเองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับเย้ใช่โปรโมทช่องตัวเองนั่นแหละสำหรับคนที่อยากจะให้ทำคลิปแบบนี้อีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะเพื่อหมื่น sub แล้วผมจะทำคลิปแบบนี้อีกแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าละกัน See you together.